สบายดีพี่น้อง สบายดียามเที่ยงพี่น้องเอ้ย อ้า โธ่ ยุง ยุงพะนะพี่น้อง สบายดียามเที่ยงพี่น้อง อ้า ลมเย็นดี พอๆกันนี้แหละ บัวไลไกลถิ่นพี่น้อง กำลังสิเข้าครัว เอื้อยจามพงจามไพ แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้ไล่ แกงหน่อไม้ไล่หอมห่อยๆ ป๊าด หม้อบักใหญ่ หม้อบักใหญ่เลยพี่น้อง ป๊าด พอดีเขามาแกงแล้วพอดี มาเด้อพี่น้อง สิกินข้าวบาดนี้ ข้าวแกงหน่อไม้ไล่ แซ่บๆเลยพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ย คนแกงไป อันนี้คนแกง ไปพี่น้องกินข้าว
มันน่ะกินเป็นตาย้านดี
ไป
กินแต่แซ่บแต่นัวดิ
กินนะ
อ่ะนะ
กินแต่แซ่บ
มันกินแซ่บคือหยัง มันไปเอาใบอันนี้ไหม
มันอยากว่ามันจะรู้
ปะ ภาษาเพิ่นเด้ กินให้น้ำกินก็จะพาผัก
แล้วเขาแกะ มันโดนลงมา
ปรุงมันเผ็ด
ปลูกบ่เฮิงแตง เดี๋ยวเขา หน้าปลูก
มาทอดมาปลูกมาทอดลาบ ใครมาปลูกมาตลาด
นะ นายมันน่ะ 1,700 เขามาเอาเองเขา ลูกอิหยังก็เขาก็บ่ได้ตีดอก ของอิหยังเขาเบิด เขาก็ให้ปลูกทดลองเบิ่งนะ
คือคนเขาเนาะ
ยาอิหยังฝุ่น
คือคนเขา
มันจะบ่ปวด
เจ้าเลยจักขนาดพอสามดอกได้ต้อง
จะได้มีขี้ขาด
เอามาเถอะ เอาหน้าหมามันแล้ว ก็ย่านหมามันช้ำวิแข็งไปจัก เขาหายอยู่หนึ่งนะ เอาเราต้ม
ปลูกพริกนี่ออกมันก็บ่ได้ตำดอกตำดอกมัน
เป็นลูกมันยังว่า
มันเป็นหยัง
ซื้อดอกก็ให้ซื้อจักหน่อยนะ
ตำดอกสิจ้างคนตำสวยน่ะ
บ่ซ้ำนะมันเป็นหยัง
แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ
มันเป็นแต่ว่า
บ่เป็นตัวผู้บ่เป็นตัวแม่บ่
เอาเงินอีหยังเขาก็ให้ยังว่าเงินอีหยังแหละ บ่เป็นหมื่น
จำนะ
บ่เป็นหมื่นเลยมันเขาให้อะไรของว่า
กินด้วย
แม่นเขาถ่ายไปยัง
ไม่ได้หัวเบิ้ลนะอ่อนกว่านี้
มันแข็ง
กินต่างกันไหม ไม่ได้หัวเมือง เนื้ออ่อน
กินเลยกินกิน กินกับมักอ้าย
คือจะแซ่บนะ
ใส่ใส่
หมดเลย
บอกจริงๆนะตำ
อ่ะ
ถ้าคนใหญ่
คุณนาไปแล้ว
ยัง ไปญาตินี่นั่นญาตินี่เด้ วางมือตรงดอก
ไผ
คุณนา
ไปแบบเป็นหมอเนาะ กินได้ป่ะ
ไปแค่มาเพราะแกง
อ่ะตอนนี้ไง
เขาเห็นแล้วงามงามเขามาเพราะแกง
เขาเห็นเป็น
ตาม ลูกบุกคือกัน เขา
เขาเห็น คือว่า
งามงามเขา
หน้าไปก็
งามเพราะแกง
ไม่ได้นานครับ
แกนเตียง น่าเขาเพราะแก
แกเตียงเลยจ้ะ
โคราชโคราช
โอ้ย
แล้วว่านายหินเฮ็ด
นี่คนเขาเห็นไหม
ตักรอบสองพี่น้องเอ้ย
ว่านายหินเฮ็ดบ่แม่น
แซ่บหลาย กินหลายคนพี่น้องมันจังแซ่บ หม้อบักใหญ่เลย
ต้องอยู่ต้อง
มักเนี่ย
เป็นเมื่อบ้านบ่
ลูกจะองทราย
อีนวลบ่จัก อีหาอีนวลบ่จัก
ลูกไม่ดอนบ่
ยัง
เอาอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย ลงมาตะล่าง บ่แม่นอยู่ภูเขา อยู่ตะล่างพี้ ฮ้อนหลาย ฮ้อน ฮ้อนพี่น้องเอ้ย แดด แดดเมี่ยงๆ ลมก็บ่อยากมี โอเคพี่น้อง คลิปนี้สาวบัวไลขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้สาวบัวไลเด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวย ร่ำรวย เบิดทุกคน สบายดี